อ้าวสวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอกญี่ปุ่นนะครับ อ่าหมุนได้ครับ สามารถพับได้ พับได้หมุนได้ ยกน้ำหนักได้ประมาณสัก สี่สิบโลตัวนี้ อ้าวเดี๋ยวผมจะยกแม่แรงนะครับ แม่แรงตัวนี้ก็เป็นสิบโลนะครับ อ้าว นี่ครับ เป็นเบลผ้านะ เบลผ้าตัวนี้ยาวประมาณสองเมตร อันนี้ลง กำลังเยอะครับ อยากขึ้นใหม่อีกทีหนึ่ง เอาลง สามารถจะหมุนไปวางตรงไหนก็ได้ เอาไปดัดแปลงได้ครับ เบลผ้ายาวนะครับ สามารถไปเปลี่ยนเป็นสลิงไปเปลี่ยนเอาเอาเองได้พี่ อ่า เปลี่ยนเป็นสลิงเปลี่ยนเป็นอะไรได้ มีปุ่ม control ไฟฟ้า นี่นะครับ สภาพสวย ลงได้อีกเยอะนะครับ อ่า ถึงขีดแดงคือเชือกหมด ยาว สองเมตรฝ่าประมาณ โอเคนะครับ ไปเปลี่ยนเป็นสลิงได้ ขอบคุณครับ